กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน
บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ให้เป็นวาระอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน 10 ขั้นตอน ประกอบด้วย 1. ทำความเข้าใจครัวเรือน ทุกครัวเรือน 2. จัดตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน 3. รับสมัครครัวเรือนสมาชิกเข้าร่วมโครงการ 4. จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง 5. ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติด 6. จัดตั้งกองทุนป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด 7. ประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี 8. ทำกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน 9. การรับรองครัวเรือนปลอดภัย 10. การรักษาสถานะของชุมชนเข้มแข็ง
เกรงช่วยกันแก้ปัญหา คอยเฝ้าระวังต่อต้านภัย
ท่านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผู้นำหมู่บ้านเป้าหมายและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน กิจกรรม Kick Off หมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ โดยประกาศเป็นนโยบายที่จะลดปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม ภายในระยะเวลา1 ปี และนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาล ในภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ได้มีข้อสั่งการ เรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมุ่งเน้นการป้องกัน ปราบปราม และบำบัดฟื้นฟู โดยหน่วยงานของภาครัฐ ผู้นำชุมชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน โดยน้อมนำแนวทางการสร้างพลังแห่งความดี โดยการสร้างหมู่บ้านชุมชนที่เข้มแข็ง ตามแนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้มีการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน จึงขอให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสนับสนุนการจัดตั้งกองทุนป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ครบทุกหมู่บ้านจำนวน 18 หมู่บ้าน ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม 2567 บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเปิดกิจกรรม Kick off หมู่บ้านป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเฉลิมพระเกียรติณบัดนี้
การดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 กองทุนแม่ของแผ่นดิน
หมู่เฮาอีสานได้สุขสำราญทั่วกัน ชุมชนหมู่บ้านทุกคนมาร่วมแรง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ยาเสพติดคอยแอบแฝงขจัดให้พ้นชุมชน
กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน